โอ้ ย โอ้โห โอ้ เสียว เสียวเสียวมากเสียวมาก โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สวัสดีนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างทางนะครับ ที่จะขึ้นไปดอยผาฮี้นะครับ จะไปร่วมงาน โล้ชิงช้าอาข่านะครับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านป่ากล้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่หมายนะครับ บ้านผาฮี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูงาน ในหมู่บ้านกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ อันนี้คือ <laughs> โล้ชิงช้านะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นโล้ชิงช้าแบบสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับ อ้าว สนุกไหมสนุกไหม เดี๋ยวผมขึ้นไปขี่บ้าง สมชายลงมาสมชายลงมา มาถ่ายให้พี่ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปถ่ายบ้าง นี่นะครับ ก็เป็นการละเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายนะครับ พร้อมนะครับ โอ้โห เสียวมากนะครับ เสียวเอาเรื่อง โอ้ สนุกสนุกแต่ว่า ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งโอ้ มันได้ใจมากนะครับ มีความเสียวในตัวแล้ว โอ้ สนุกสนุกสนุกครับสนุกโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสนุกนะครับ แต่ก็มีความเสียวอยู่ในตัวนะครับ โอ้โห เอาครับเอา ลองดูจุดนี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเล่นนะครับ จุดนี้นะครับให้พี่สาว ลองกันนะครับ ให้พี่สาวลองเล่นก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเล่น แล้วก็ให้พี่เขยหมุนนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปขี่เล่นนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขยผม ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงนะพี่ เบาๆพอ
ข้างหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้มั้ง
เบาๆพอละเรียกบรรยากาศพอโอ้โหเริ่มเสียว เสียวเอาเรื่องเลย โอ้โห โอ้โหกระชากนะครับ น่าจะพอแล้วล่ะพี่ มันกระชากนะครับ เสียวได้ใจเหมือนกันห้อยขานะครับ นี่ก็เป็นวิถีหนึ่ง ปกติจะใช้ขาเนี่ยแหละพี่ ปกติบนดอยเราเล่นใช้ขาเนี่ยแหละ นี่นะครับดูไว้นะครับ การเล่นสมัยก่อนบ้านผมเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห้อยแล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงเองนะครับ ที่จริงต้องมีคนช่วยดังนะครับ ที่จริงต้องมีคนช่วยดังแบบนี้นะครับมันจะได้บรรยากาศ มัน ต้องมีคนช่วยครับได้แค่นี้นะครับ ไม่ไหวพี่จริงๆมันต้องมีคนช่วยดันแรงๆไง นี่นะครับ ก็เป็นการเล่นของคนอาคานะครับสมัยเดิมนะครับ แล้วก็มาดัดแปลงอยู่ในหมู่บ้านนะครับ โดดไปโดดมาครับอ่ะ โดดแล้วปล่อยเลย สองพี่น้องกระโดดเล่นไปเล่นมานะ
มองเห็นวิวรอบด้านโดยภาพกว้างของหมู่บ้านผาฮีของเราได้นะครับ
นี่นะครับบรรยากาศด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มองไปสวยนะครับ ถ้ามาหน้าหนาวจะสวยกว่านี้นะครับ
จุดที่ 3 ก็คือนะครับร้านกาแฟต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ตรงข้ามกับของเล่นชนเผ่าอาคานะครับก็จะมีร้านขายของ ชุดอาคาแล้วก็ชุดชนเผ่าหลายชนเผ่านะครับ ก็จะมีทั้งกะเหรี่ยงนะครับ ลาหูก็มีนะครับ นี่ ถึงก็จ่ออาคาแต่เยอะเดียวนะลูก ตรงนั้นหมู่ชุมแต่หอมเนี่ย ก็ขออนุญาตบางช่วงจังหวะก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับ อาคาดองอย่างนี้มาที่ปนนะหรอ ครับผม
วันนี้นะครับจะมีแม่ๆนะครับ
นี่ก็เป็นการแสดงของคนอาคานะครับ ก็เป็นชุด ทุบกระบอกไม้ไผ่นะครับ เหงื่อแตกหมดแล้วนะครับ
แม่ๆทั้งหลายนะครับ เพียงท่านไปยืนใกล้ๆก็ สามารถร่วมเต้นได้เลยนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านจะได้มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ
Nar-eu garpu tsawrhaq armyav aqjawr pyeuf.
สามารถถ่ายรูปด้วยกันได้นะครับ
Aqkaq pu taef nga lawr heu lawr. Aqnar daq-eu jav khoer aqjeq pu-awr pyeuf. แม่หมดเสือภู lawr. อันนั้นเป็นบ้านลาหูนะครับ Aqkaq maeqtsoeq dmr mae yawmuiq nga lawr. ใส่เสื้อ Akha นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ให้ดูชุดชนเผ่า Akha นะครับ Aqpiq-awr ngar ni puf nar aqsiq heu aqjeq uqlor laf aqjeq. อ๋อ Bya kaq. อ๋อ Tov ngar civ maqdur ler nga pyeuf lawr. อ๋อ Arciv beugar มีความแตกต่างนะครับ เสื้อ Akha นะ ก็มีตั้งแต่ ดูที่หัวนะครับ ดูบนศีรษะได้เลยนะครับ ครับผม อันนี้โลมินะครับ ถ้าเป็นหมวกแบบนี้ก็จะเป็นแบบ อ๋อ ก็พาทุกคนนะครับ คนที่อยู่เกาหลีหรืออยู่ต่างประเทศก็พามาดูชนเผ่าอาข่าดั้งเดิมของเรานะครับ Aqduimaf Aqkaq taef mar de heu-aq. Ngar maeqja jawr tov nga lar, jeqha bae gar mqlof mirnae, nar heu nar, ngar aqjawr kaq-ir. <laughs> ครับผม Tov ngaqma nar beu, birtser kaq jeq ngaqma nar. Ngaqda myav gar lar nar birtser kaq laer jawr jeq mae laer. Ngar YouTube bae nawq-anr de nawmaf. Aqkaq gharduq taef mae, Aqkaq bi haw lar. ครับผม โอ้ ตระกูลแม่ผมเยอะนะครับ ก็ดีใจนะครับ กลับมาเจอชนเผ่าอาข่าน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ก็ชุดอาข่านะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็น้องชื่อน้องขวัญนะครับ นี่ อายุ 7 ขวบนะครับ น้องเป็นคนบ้านผาฮี้นะครับ เก่งมากเลยนะครับ ผมมาซื้อน้ำส้มนะครับ เดี๋ยวซื้อน้ำไปฝากน้องนะครับ น้องน่าจะเหนื่อยนะครับ
คุณยายท่านที่นั่งนิ่งๆกันอยู่นี่นะครับอายุรวมกันก็ผมว่า ไม่น่าจะต่ำกว่า 100
บุยะบุ น้ำส้ม น้ำแดง น้ำแดง สู้ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟดอยผาฮี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปดูหมอกนะครับ นี่นะครับ ขณะตอนนี้ก็ เวลาเกือบเที่ยงกันนะครับ บรรยากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ ใครสังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้หมอกกำลังย้ายที่ นะครับ กำลังย้ายไปจุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถ่ายบัตรประชาชนใช่ไหมเนี่ย ยิ้มเลย
ครับยาเยอะกวนหน่อยเสียเยอะหัวเลย
ก็ตอนนี้ฝนตกนะครับ
มีสายฝนโปรยปลายนะครับในประเพณีโลชิงช้านะครับ
อามาดูอ่ะยาวอีกอ่ะจะแช่จี
ถือเป็นสิริมงคลนะครับเป็นเรื่องที่
แม่ก็กลับไปกินข้าวนะครับฝนอ่อยนะครับ ก็
น่าชื่นชมยินดีอย่างยิ่งนะครับ
งานวันนี้ก็คนจบเพียงเท่านี้นะครับ
เพราะว่า
ก็มีแม่กลับไปกินข้าวแล้วนะครับ
นั่นหมายถึงว่านะครับ
แล้วก็น่าจะเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ
ความสมบูรณ์ทุกอย่างจะตามมา
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
หากมีสายฝนโปรยปลาย
ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เราพักข้าวเที่ยงกันนะครับ จะกินข้าวเที่ยงแล้วก็ จิบชารอข้าวที่สั่งไปนะครับ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวบ้านผาฮี้นะครับ ก็มาดูวัฒนธรรมของคนอาคานะครับ ก็เป็นประเพณี โล้ชิงช้านะครับ ก็จากปีละครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็
นี่ครับชา
นี่ครับ มีคนเสิร์ฟน้ำให้นะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ร้อนครับ <laughs> ผมโดนไปช็อตหนึ่ง โดนน้องแกล้งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ ก็คนที่ดูอยู่ก็น่าจะมาไม่ทันนะครับ ก็ผมก็จะ มีภาพเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็อากาศดีนะครับ ทุกคนใครมีเวลาก็ขึ้นมาเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ได้เวลากินข้าวเที่ยงนะครับ ก็ เป็น กะเพราหมูนะอะ เอาเลยเอาเลย น้องกระซิบว่ามีสาวๆอาข่ามานะครับแต่ไม่น่าจะเป็นสาวอาข่านะครับน่าจะเป็นแบบใส่ชุดชนเผ่าอาข่านะ อร่อยนะครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านผาฮี้นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานโล้ชิงช้าวันนี้นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาวันนี้วันสุดท้ายนะเมื่อกี้ฝนตกนะครับ ก็หมู่บ้านโดยรวมของหมู่บ้านครับก็เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะครับ ก็ล้อมด้วยภูเขานะครับสวยงามนะครับ ก็ใครสนใจขึ้นมาเที่ยวก็ได้นะครับทุกเวลานะครับก็มีที่พักโฮมสเตย์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แปลว่าชอบความสูงมาก ก็ภาษาข่าวและคำวันนี้นะครับจะเสนอคำว่า ชาเลอนะครับ ชาเลอแปลว่าชิงช้านะครับ ก็เป็นประเพณีของคนอาข่านะครับที่จัดขึ้นทุกปีเพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับแล้วก็ ระลึกถึงคุณงามความดีของ ปู่ย่าตายายนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ลาไปด้วยประเพณีของวัฒนธรรมอาข่านะครับ ชาเลอนะครับแปลว่าชิงช้านะครับก็เป็นประเพณีของคนอาข่านะครับ ก็ลาด้วยภาพสวยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ